เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่รักและภาคภูมิใจในความเป็นไทย ค่ำคืนนี้เราขอเชิญชวนทุกท่านเดินทางข้ามผ่านพรมแดนของแผนที่สู่ดินแดนแห่งเสียงและภาษาที่หล่อหลอมรวมเป็นมรดกอันล้ำค่าของชาติไทย ภาษาคือวิญญาณของวัฒนธรรม และประเทศไทยของเรานั้นงดงามด้วยความหลากหลายทางภาษาถิ่นที่เปรียบเสมือนดังอัญมณีสี่เม็ดที่ส่องประกายในแต่ละภาค ขอให้ทุกท่านได้เปิดใจรับฟังท่วงทำนองและดื่มด่ำไปกับความที่ซ่อนอยู่ในทุกถ้อยคำ ขอเชิญทุกท่านร่วมเดินทางไปกับบทเพลง ที่จะพาเราสัมผัสถึงจิตวิญญาณของแต่ละภาคและรับรู้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของวัฒนธรรมภาษาไทยทั้งสี่ภาคที่ร่วมกันเป็นประเทศไทยที่เรารัก ขอเชิญพบกับการแสดงของเนตรนารี ป.หก กอง หนึ่ง ในชุดการแสดงเปิดประตูสู่สี่ภาค ณ บัดนี้ค่ะ
โอ้ยทำงานเป็นเสมียน เงินเดือนหมื่นห้า จ้าแม่ โอ้ยมางานกับไผ่แต่งตัวสวย ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ละพอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง ผ้าม่านกั้งสาวหมอลำสิพา มวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเว ที โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาโยกมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ไผบ่ฮักก็สร้างหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอ โอ้โห โอ้โห โอ้โหนี่หรือบางกอกคิดกับบางนอกกันหลายศอกหลายวา รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา มาบางกอกนี่งงจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายเขาช่างไม่อายใจกัน คนบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นเขาเป็นบ้านจนฟ้าผ่า โอ้โหนี่หรือบางกอกคิดกับบางกอกตั้งหลายศอกหลายวา รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
อ้ายคนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ จะไปจีบพี่น้องคนงาม พอไปถึงอ้ายก็ฟังเอิ้นถาม พอไปถึงอ้ายก็ฟังเอิ้นถามพี่น้องคนงามกินข้าวแล้วกา น้องได้ยินก็ปิดประตูดังปัง อ้ายเลยฟังจุงรถถีบออกมา อ้ายคนจนบ่มีวาสนา อ้ายคนจนบ่มีวาสนาจะไปขี่ฮอนด้าหรือยามาฮ่าไปได้จะใด กำเดียวก็มีรถยามาฮ่า ร้อยสามห้ากายหน้าอ้ายไป น้องได้ยินก็ฟังลุกตามไฟ พี่น้องได้ยินก็ฟังลุกตามไฟแล้วเอิ้นออกไป
น้องจะพาพี่ลงใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งลุงโนราเที่ยวงานชักปลาสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ไข่สุขใจวัดเจดีย์ขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไป ว่าโอ ว่าโอ
เนตรนารีพร้อม เนตรนารี กองหนึ่งขอบคุณค่ะ
ครับผมปรบมือครับ